วิธีตั้งผานสามแบบไถตรงปล่อยรถไปเองเขาทำกันยังไงเดี๋ยวมาดูครับ นี่คือผานสามที่เราใส่มาจากบ้านนะครับแขนกลางเราก็ขันหมดนะแขนข้างขวาอะไรใบถึงพื้นหมดเลยนะครับอย่างแรกที่คนต้องปรับเลยนะครับก็คือโซ่ซ้ายขวานะครับสเปคของโซ่ในการไถนะครับไม่ว่าจะเป็นผานสามผานเจ็ดข้างขวาจะต้องสั้นกว่าข้างซ้ายนะข้างขวาก็ตั้งให้ห่างจากล้อประมาณสักหนึ่งคืบนะครับหรือว่าประมาณสักสี่นิ้วนะข้างซ้ายจะเหลือเท่าไหร่ไม่สำคัญครับเราเน้นแค่ข้างขวานะครับถ้าเกิดว่าโซ่มันยาวเกินไปก็หาน็อตมาลองเล่มนะครับให้อยู่ได้สเปคแบบแค่นี้นะครับอย่างที่สองเลยครับก็คือวิถีของคลัตช์ท้ายนะครับคลายน็อตตัวนี้นะครับแล้วก็หมุนแกนซึ่งไม้คลัตช์ท้ายเวลาหมุนแกนอ่ะมันจะเลื่อนแบบนี้ได้มันจะขันวิถีไปได้วิถีของคลัตช์ท้ายของผานสามนะครับก็ง่ายๆเลยครับทุกคนตั้งไปอยู่ตรงแขนกลางเลยครับก็คือกลางรถเลยนะหาเหล็กยาวๆครับมาเทียบแบบเนี้ยแล้วเราจะรู้ว่าวิถีคลัตช์ท้ายมันไปทางไหนส่วนระยะห่างตรงนี้นะครับก็ให้อยู่ประมาณสักห้านิ้วนะครับเพราะถ้าเกิดว่าใบเบสออกมาเกินมันจะไม่ค้ำยันลงในร่องถ้าเกิดมันเข้าไปเกินมันก็จะปีนร่องนะครับเราก็จะตั้งให้มันลงรอยไถแบบเป็นร่องบอดีให้มันค้ำร่องบอดีนะครับอย่างต่อไปก็คือสปริงคลัตช์ท้ายนะครับนี่ของผมก็หลวมนะเพราะผมยังไม่ได้คลายแขนกลางนะครับแต่ถ้าเกิดของใครที่คลายแขนกลางแล้วยังหลวมเราก็ขันน็อตตัวนี้ขึ้นไปอีกนะให้มันพอค้ำยันนะครับอย่าให้สปริงหดกันจนค้ำทุกอันนะแบบนี้ก็ไถไม่ลงนะครับ ทีแรกมันไถได้ทุกมันไถได้อยู่แล้วปกติเลยทีแรกมันจะไถได้ไถตรงแต่เราอ่ะจะมาตั้งกันอีกทีตอนไถในร่องที่สองนะครับเรามาดูความแตกต่างของทีที่สองนะครับ เมื่อกี้ตอนไถทีแรกรถอยู่ที่เสมอนะครับผานมันก็จะนอนซ้ายหน่อยหนึ่งแต่พอทีที่สองพอล้อขวาลงในร่องผานลูกหน้ามันกดเยอะเกินไปทุกคนมันทำให้ลูกหลังลอยแล้วก็สปริงเวทลอยครับมันเลยทำให้เป๋นะทุกคนเพราะฉะนั้นคลองที่สองพอเราไถไปปั๊บพอข้างขวามันลงดินเยอะข้างซ้ายมันเริ่มเชิดนะครับให้เรามาขันแขนข้างขวาขึ้น ขึ้นให้สุดเลย พอเราขันแขนข้างขวาขึ้นเห็นไหมครับจากผานที่มันจะคว่ำไปตามรถตอนนี้ผานอยู่ตรงแต่ว่ารถเอียงไปขวาเพราะว่าล้อลงในร่องแต่ถ้าเกิดเราขันแขนข้างขวาแล้วมันยังกดหน้าก็ให้เรามาคลายแขนกลางจำนะครับขันแขนข้างขวาก่อนถึงจะคลายแขนกลาง นี่ครับผานมันก็จะกินเท่ากันหมดทั้งสามลูกเลยนะครับลูกหน้ากินครึ่งหนึ่งลูกสองกินครึ่งลูกสามก็กินครึ่งนะครับ ผานจะกินเท่ากันหมดเลยนะครับ ส่วนคัดท้ายนะครับมันจะค้ำตรงกลางร่องระหว่างแบบนี้พอดีครับคือให้มันยันไว้เลยทุกคนแล้วมันจะไม่เป๋ครับทีแรกอะแค่ลองผานทีที่สองพอล้อลงร่องขวานั่นแหละเราถึงจะมาตั้งผานให้มันได้สูตรนะครับถ้ากดหน้าเกินก็ขันแขนข้างขวาขึ้นขันแขนข้างขวาหมดแล้วก็คลายแขนกลางออกแล้วทีนี้สปริงมันก็จะกดเห็นไหม แต่อยากให้มันค้ำจนชิดนะทุกคนถ้าค้ำจนชิดมันไถไม่ลงให้มันมีระยะห่างแบบเนี้ยกดแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้วครับนี่มันก็จะยันร่องนะครับเอออีกอย่างเกือบลืม รูสลักนะครับข้างขวาก็จะทำมาสองรูข้างซ้ายก็จะทำมาหนึ่งรูนะครับหรือว่าถ้าเกิดทำมารูเดียวข้างขวาก็จะยาวกว่าข้างซ้ายจะด้านขวานะครับของใครที่ทำสองรูข้างขวาให้ใส่รูล่างข้างซ้ายให้ใส่รูในนะครับ ปล่อยมือเลยครับ เห็นไหมไปตรงเลยครับให้เวตรงอ่ะ พอเราตั้งที่เสมอนะครับเราก็จะเห็นว่ารถอยู่ตรงแต่ผานมันจะนอนไปทางซ้าย แล้วใบหน้าจะลอยจากพื้น จะไม่ตั้งถึงพื้นนะครับ นี่แหละครับทุกคนวิธีการตั้งผานสามแบบง่ายๆผมว่ามือใหม่ดูคลิปนี้เข้าใจทำเองกันได้แน่นอนครับทุกคน